Hello my friends, welcome to MadamLin lifestyle มาดามหลินนะคะ วันนี้มาในชุดนอนนะคะ ชุดชุดแสกชุดนอน ก็ตื่นลุกจากเตียงก็คิดถึง YouTube เลยค่ะ คิดถึง เอฟ ซี แฟนคลับทุกคน แล้วก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมใหม่ๆนะคะ ที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกับมาดามหลิน ยังไม่รู้จักช่องนี้ บังเอิญบังเอิญได้เข้ามาเห็นใช่ไหมคะ นี่ค่ะ วันนี้มาดามหลินจะมารีวิว เนส เอ้ยไม่ใช่ กาแฟเขาช่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นซองขนาดบรรจุ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ ก็คือแค่หนึ่งขีด ซองใหญ่เบ้อเร่อเฮิ่มนะคะ นี่มาดามหลินตัดครึ่งแล้วนะ คือกินมาจนหมดแล้วนึกได้ว่าลืมรีวิวค่ะ <laughs> ขออภัยในความโก๊ะนะคะ เริ่มแล้วค่ะ เขามีสโลแกนว่า กาแฟเขาช่อง รสแท้กาแฟไทยค่ะท่านพี่น้อง เราก็เป็นคนไทยก็มาลองชิมกันดูนะคะ วันนี้นะคะ กาแฟเขาช่องเนี่ย มันเป็นกาแฟไม่ใช่ ทรี in วัน นะ เป็นกาแฟที่เขาเรียกว่าปรุงสำเร็จนะคะ เติมน้ำร้อนแล้วก็เอาช้อนแกว่งๆนิดนึงนะคะ ดื่มได้เลยเป็นกาแฟดำนะคะ ท่านได้ติดหวานเติมน้ำตาลไปนิดนึง แต่ไม่แนะนำให้ใช้น้ำตาลทรายขาวนะคะ เติมเป็นน้ำตาลโอทึง รู้จักโอทึงไหมคะ น้ำตาลอ้อยอะค่ะ ที่เขาใส่ในเฉาก๊วย อันนั้นนะมันจะเป็นอนูที่เล็กมากนะคะ ละลายง่าย แล้วที่สำคัญไม่ผ่านการฟอกสีนะคะ แต่สำหรับวันนี้มาดามหลินกินกาแฟดำนะ เขาช่องกาแฟไทยนะคะ รสแท้นะคะ แท้ยังไง เดี๋ยวจะชิมให้ดู นี่ นี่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 เห็นไหม โอ้โอ้เดี๋ยวหก เดี๋ยวหก ดำปีนะคะ ดำปี ความเข้มหนึ่งช้อนโต๊ะเลยค่ะ สำหรับแก้วไซส์นี้นะคะ ไซส์เอสเปรสโซ่สองช็อต ถ้าช็อตเดียวมันน้อยไป มีสะใจ สมองมันยังไม่ตื่น อ่า พูดถึงเรื่องของความตื่นรู้นะคะ ทานกาแฟดำมีประโยชน์นะคะ ประโยชน์ที่หนึ่งนะคะ ทำให้เราบรรเทาอาการปวดศีรษะ อันจะเนื่องมาจากเราแบบเรียกว่าได้เสพสารคาเฟอีนจากกาแฟมายาวนาน แล้วพอไม่ได้ทานแล้วปวดหัว อันนี้ก็ไม่ไม่เชิงนะคะ <laughs> ใครที่มีอาการปวดหัวลองทานกาแฟดำนะ กาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลนะ เติมน้ำร้อนอย่างเดียว โอเค คุณจะทานเป็นกาแฟสด เอสเปรสโซ่ กาแฟดำอ่ะ พูดง่ายๆนะคะ แต่อย่าทานอเมริกาโน่เขาจะเติมน้ำหวานนะคะ เอาเป็นกาแฟดำเอสเปรสโซ่นะคะ หรือกาแฟดำ instant ทั่วไปที่เป็นกาแฟปรุงสำเร็จแค่เติมน้ำร้อนนะคะ ประโยชน์ข้อที่สองนะคะ ช่วยป้องกันโรคไวรัสตับอักเสบ ซี นะ ทีนี้ไวรัสตับอักเสบ ซี เนี่ยพอไม่เป็น ก็คือการดื่มกาแฟเนี่ยอย่างน้อยนะสี่แก้วต่อวัน แก้วเล็กๆนี่แหละค่ะแก้วเล็กๆแก้วเล็กๆแค่นี้นะอย่ากินแก้วเยอะนะสี่แก้วต่อวันไม่กินพร้อมกันทีเดียวนะคะ เช้าอาจจะแก้วหนึ่งนะคะทานข้าวเสร็จอีกสักแก้วหนึ่งบ่ายๆกินอิ่มมาหลังเที่ยงง่วงนอนอีกสักแก้วหนึ่งนะคะแล้วก็ตอนเย็นเนาะ ทีนี้ถ้าใครเป็น สูงวัยหน่อยเนี่ยจะมีอาการนอนยากก็ลดปริมาณลงมานะคะ ตัวนี้จะช่วยป้องกันความเสี่ยงไวรัสตับอักเสบซีนะคะแล้วก็เป็นการรักษาอายุของอวัยวะที่เรียกว่าตับด้วย อ่ะยังไม่พอ ลดความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจ หลอดเลือดอะหลอดเลือดเส้นที่ไปเลี้ยงหัวใจอะนะเรากินของทอดของมันนะฮะไปนานๆมันจะมีอาการเป็นเหมือนตะกรัน เป็นเหมือนไขมันที่เกาะท่อซิงค์อ่างล้างจานอย่างนั้นเลยนะถ้าใครเคยแบบว่าสังเกตนะ เราต้องพยายามหลีกเลี่ยงของทอดของมันแต่ถ้ามันอร่อยคุณต้องมาทานกาแฟดำนะหรือไม่ก็น้ำมะละกอดิบต้มนะคะกินเป็นชา อ่ามาดามก็ลองสองอย่างนี้นะ อย่าเพิ่งเชื่อ ลองดูนะคะแล้วค่อยมีเวลาหนึ่งหนึ่งปีเราก็ไปตรวจสุขภาพเนี่ย ก็ลองปรึกษาคุณหมอว่าขอ ซี ที สแกนนะหรือฉีดสีดูเส้นเลือดนิดนึง ว่ามีไขมันเกาะเป็นหินปูนมากน้อยแค่ไหนนะคะระวังด้วยนะ สุขภาพนี่มันไปฉับพลันเลยนะถ้าเป็นไอ้ไขมันเกาะเส้นเลือดอ่ะ อืม จิบไปคำแรก ไม่ขมเลย มันก็มีอาการแบบนิดๆคนที่ไม่กินขมเลยก็จะรู้สึกว่ามันขมเนาะแต่มาดามหลินเป็นคนที่ชอบกินอาหารที่มีรสขมเช่นมะระขี้นกนะคะ หรือว่าจะเป็นฟ้าทะลายโจรเนี่ยเวลาเป็นไข้มาดามหลินจะหลีกเลี่ยงไม่ทานยาพาราเซตามอล พยายามกินสมุนไพรที่มันขึ้นอยู่หน้าบ้านมาดามหลินเนาะแต่ตอนนี้มาดามหลินมาอยู่คอนโดที่กรุงเทพนะคะเพิ่งกลับมาจากปฏิบัติธรรมนะคะก็เลยต้องกักบริเวณตัวเองนะคะดูแลตัวเองไม่กล้าเสี่ยงเดินเพ่นพ่านอันตรายมากนะคะช่วงนี้นะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะเรารู้จักดูแลสุขภาพ จิตสุขภาพกายมันก็รอดได้นะคะเอาเข้าเรื่องนะคะกาแฟดำจาก เขาช่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะรสแท้กาแฟไทยนะคะกาแฟสำเร็จรูปชนิดเกล็ดนะคะกาแฟเขาช่องนะคะซองนี้นะ มาดามหลินก็ซื้อจากร้านสะดวกซื้อแล้วค่ะไม่เอ่ยชื่อเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวมันแบบว่า มันจะโฆษณาให้เขาเกินไปนะคะโรงงานผลิตเขาอยู่ที่ บริษัทเขาช่องอุตสาหกรรมหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าจำกัดถนนกิ่งแก้วอำเภอบางพลีนะฮะจังหวัดสมุทรปราการเรานี่เองนะฮะใครรู้จักนะคะเส้นทางนี้โรงงานนะคะเขาอยู่แถวกิ่งแก้วนะฮะมันก็จะอยู่คู่ขนานระหว่างถนนใน บางนาตราดเนาะถนนที่จะไปชลบุรีนะคะ และอีกเส้นหนึ่งก็ไปเป็นเอ่อเส้นถนนสายปทุมธานี ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ก่อนมาดามก็ สาวโรงงานนะคะ <laughs> เสร็จแล้วนะคะ กาแฟนี้นะชงร้อนชงเย็นได้นะ ถ้าเป็นกาแฟเย็นเนี่ยต้องชงให้เข้มข้นแล้วค่อยใส่น้ำแข็ง ไม่งั้นมันจะอ่อนแล้วมันจะไม่อร่อยนะคะ ส่วนกาแฟร้อนก็เนี่ยแหละค่ะ ตักปริมาณตามชอบนะคะ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาเนาะ แต่มาดามใช้ หนึ่ง ช้อนโต๊ะเลยนะคะ แล้วก็เติมน้ำร้อนนะคะ ไม่เติมน้ำตาลหรือนมนะคะเอ่ออยากกินเข้มนะคะ เพื่อจะปลุกสมองให้ตื่น วันนี้เป็นเช้าวันจันทร์เนาะ ท่านใดที่ เอ่อทำงานนะคะ เช้าวันจันทร์ก็ขอให้ทำงานอย่างมีความสุขนะคะ ก่อนจากนะคะ จะขอบอกว่ากาแฟยี่ห้อใดๆก็แล้วแต่มีส่วน ดีและส่วนโทษนะคะ ต้องระวังดื่มเนี่ยให้พอดีกับปริมาณความต้องการของร่างกายนะ ดื่มแล้วทำให้นอนไม่หลับก็ให้ลดปริมาณลงมานะคะสำหรับท่านใดมีอาการใจสั่นควรงดนะคะ ไม่ดีนะ แสดงว่าท่านเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเส้นเลือดหัวใจ และระบบการทำงานของหัวใจนะคะ อย่าไปทานอะไรที่มันกระตุ้นนะ กระตุ้นการบีบรัดสูบฉีดมาก เดี๋ยวท่านจะมีปัญหาด้านอื่นนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ก่อนจากเดี๋ยวจะกินกินโชว์ให้อีกจิบหนึ่ง <laughs> แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ อยู่ดีมีแห้ง สู้ผู้สู้คนนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย